สวัสดีจ้า นี่คือการเล่น rov สามตา จะเป็นยังไงเข้าไปดูกันเลย โดยที่ในตาแรกนั้นผมได้เล่นเป็นพ่อหนุ่มแบ็กแมน ซึ่งอยู่ในตำแหน่งป่า อันดับแรกที่ป่าอย่างเราควรจะทำก็คือฟาร์มฟ้า creep ป่า แล้วก็ buff แดง และหลังจากนั้นเราก็ไปฆ่าศัตรูกันเลย หลังจากที่ผมฟาร์ม buff แดงเสร็จผมก็ได้เห็น carry ฝั่งเขาแหลมออกมา ผมก็เลยได้ดักรอเขาแล้วก็ปล่อย skill สองใส่ แล้วก็ใส่ด้วย ulti skill หนึ่ง แล้วเหมือนเพื่อนเขาจะมาช่วย แต่ว่าเพื่อนผมมีเยอะกว่าทำให้เกมนี้ผมไม่ได้ kill แต่เพื่อนผมได้ kill ไป นี่ โถ เกมนี้มันชิงไหวชิงพริบจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ได้ทำหน้าที่ป่าที่ดีคือการมาเคลียร์เลนข้างบนให้ แล้วก็เห็นศัตรูผมก็เลยสาดใส่ skill กับไอ้หนูนี่ว่าไงเจ้าตัวเล็กจะหนีไปไหนเหรอ แล้วก็ใส่ skill แต่ก็ยังไม่ได้ kill อยู่ดี โดยพวกมันมาเยอะผมก็เลยต้องค่อยๆตะล่อมเพื่อน แต่ว่าโทรศัพท์เจ้ากรรมมันเล่นผมซะแล้ว ดูสิคุณทุกคน ความจริงเพื่อนผมจะรอดนะ แต่ว่าผมไม่สามารถช่วยเขาได้ ping ผมขึ้นสองร้อยอ่ะให้ทำไงอ่ะ ในจังหวะนี้หลังจากที่ผมฟาร์ม buff ฟ้ามาเสร็จผมก็ได้เห็นว่าพวกมันแหลมเข้าป้อมกันเต็มไปหมดเลย ผมก็เลยรอหาตัวที่หลุดแล้วก็ kill มันไปอย่างง่ายดายอีหนูอีหนูจะไปไหนอีหนูมาให้พี่ซะดีๆเอ้ยแซบเข้าไปนอนไปเลยนะจ๊ะเด็กดี หลังจากที่กลับมาวนเวียนฟาร์ม buff แดงเสร็จ ผมก็ได้เห็นมีอีหนูสองตัวนั่นกำลังทำให้เพื่อนผมร้องอียาอียาอยู่ข้างใน แต่ผมก็ช่วยเพื่อนไม่ทันทำให้เพื่อนผมตาย แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแค่แค้นให้เองนี่แน่ แล้วผมก็ kill สองไปอย่างง่ายดาย โดยที่ไม่มีใครมายุ่งเลย ช็อตนี้ผมเห็นเลือดมันน้อยแล้วผมหิวมาก ผมบอกเลย ผมทนไม่ไหวจริงๆ แต่ผมไม่ได้สังเกตว่ามันมีแกล็กด้วย แกล็กก็เลยดูดผมเข้าไป ให้ตายเถอะผมว่าผมจะไปบวกเขาซะหน่อยดูสิ โอ้โห วงมันกว้างมากผมหนีไม่ได้แล้ว ผมก็เลยช่างแม่งเห็นเลือดน้อยเลยหิวใส่แม่งเลย แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีอีอ้อยมา อีอ้อยก็เลยทำให้ผมไปคุยกับรากมะม่วง แต่ก็อีอ้อยก็ไม่คานามือเท่าไหร่มันใช้ skill ไปหมดแล้วเพื่อนผมก็เลยลุมเซิร์งมันจนมันนอนไปคุยกับรากมะม่วง แล้วหลังจากนั้นก็จบป้อมชนะไป เอาแหละเราไม่รีรอกันดีกว่า มาในตาที่สองผมได้เล่นเป็นมวยนะครับผม นี่ผมได้ต่อยไปก่อนหมัดหนึ่งแล้วผมก็เลี้ยงเลี้ยงเลือดบัตแต่ว่าในช็อตนี้ให้ตายเถอะ ผมติดขื่อผมกด skill ไม่โดน โดยที่เพื่อนผมฆ่าได้ไปแค่ตัวเดียวเอง แล้วผมก็ได้วัดใจไปเลย เพราะว่ายังไงผมก็หนีไม่ได้แล้ว แล้วสรุปเป็นไงครับ ตายดิครับรออะไร โดยที่เกิดมาผมก็บอกตัวเองว่าอย่าโลก อย่าไปคุยกับบัตเพราะว่าบัตมันเกิดแล้วทำอะไรมาไม่ได้ อันนี้ผมยิงไปโอ้โหเดาล้วนๆนะครับผม ดูสิเลือดมันไม่ลดเลย เหมือนผมไปสะกิดมันนะโดยในตานี้มันดันป้อมจนมาข้างในแล้วเพื่อนผมก็ต้านไม่ไหว แต่อยู่ๆบัตมันก็หิวครับ มันหลุดเข้ามาผมก็เลยใช้ skill play ของผม flicker แล้วก็เอามันเข้ามาในป้อมในจนมันตายไป แล้วก็ตายไปอีกตัว นั่นแหละครับ ไม่นานผมก็แพ้ครับในตานี้ ก็ทำไงอ่ะ ยิงใครไม่เข้าเลยสักตัว โดยที่ในตาที่สามผมได้เล่นเป็นมาลอดซึ่งบอกเลยว่าอีหนูนี่ค่อนข้างที่จะแรงมาก ขนาดโอเมนหนึ่งหนึ่งมันยังทนไม่ไหวอะครับผมผมตีจนมันตายอะครับตัวโอเมนตัวนี้ ในช็อตนี้ผมไปเติมเลือดแล้วก็ฟาร์มจนเสร็จผมได้เวลสี่แล้วก็เห็นว่ามันกำลังจะบวกกลางกัน ผมก็เลยเข้าไปเพื่อกันไม่ให้มันเข้าไปในกลางได้ นี่กันหลังแล้วก็ทำให้ลิงแตกไป นี่แหละครับผมวิธีการเล่น fighter แล้วก็เห็นตัวหนึ่งแหลมมา เพื่อนลิงก็เลยไปคุยกับมันให้ แล้วผมก็ฟันมันฟันมันแล้วก็ปาดหัวมันกลับไปคุยกับร่างม่วงซะไอเด็กเหี้ย ในตานี้ผมบอกเลยว่าผมสนุกมากเลยครับผมโอ้โหตีตรงไหนร้องอียาอียาหมดอ่ะปาดทีอยากเจ็บอ่ะถึงจะโดดเป้าบ้างในบางทีก็เถอะณตอนนี้ผมเกิดแล้วจนโอเมนเอาผมไม่ลงอ่ะและทีนี้ก็คือผมแอบหยอกมันนะครับผมผมจะไปให้มันเสียเลือดฟรีทำไมนี่แน่นี่เกมนี้มันใช้สมองกันอย่าใช้แต่กำลัง แล้วก็มีเจ้าลิงน้อยตัวหนึ่งวิ่งเข้ามา โดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเจอกับภัยพิบัติระดับมังกรนี่ปาดคอ ไปนอนคุยกับร่างมะม่วงซะ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าหนูนี่มันยังไม่เข็ดมันก็ยังไม่ย่อท้อเข้ามาใส่เดี่ยวกับผมอยู่เรื่อยๆเลยอืมเอานี่ไปโอ้ย ชักจะเริ่มสงสารเองแล้วนะ แต่ก็ช่างมันเถอะแล้วแล้วก็ตีป้อมแตก ดูสิครับคุณผู้ชม ผมแลกกับมันในป้อมได้เลยอ่ะ ดูสิจนมันต้องร้องอียะอียะหนีออกไป เอ้ย นี่แน่นี่แน่จะหนีไปไหน โอ้ยกูแค้นอี flicker ฟันแม่งเลย เอื้อ แล้วก็โดนลุมทั้งสามทางแล้วก็ นอนตายคาป้อมกันเลยทีเดียว ในตอนนี้ไม่มีใครหยุดพี่ได้แล้วไอ้หนู มาเลยมาเลยมาให้หมดเลย ตอนนี้พี่แข็งมากเลย แล้วก็ด้วยความห้าวเป้งของผม ผมไม่ได้ช็อกเข้าป้อมไป แล้วก็ไปฟันป่าจากข้างหลังครับผม โดยที่ให้เพื่อนผมเข้าไปครับ นี่เพื่อนผมแม่งไม่รักผมเลยแต่ละคน แล้วก็ชนะไปตานี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ขอบคุณครับ